สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ลูกน้ำมีสิ่งดีๆอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้กำลัง หลงรักมาก คือลูกน้ำจะบอกสาวๆอยู่ตลอดเวลาว่าในการบำรุงผิวหน้าของเราควรจะใช้ใช้สกินแคร์ยังไง ควรต้องใช้โทนเนอร์นะ ทุกครั้งก่อนออกจากบ้านต้องใช้กันแดดนะ แต่ลูกน้ำลองมาหลายผลิตภัณฑ์มากในการใช้ครีมกันแดด แล้ววันนี้ลูกน้ำทดลองแล้วว่ามันได้ผลจริง นั่นก็คือ Babykiss Thailand Wing Body Lotion ตัวนี้นั่นเองนี่มี plus high with C บวกคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรกันน้ำด้วย รับรองว่าเหงื่อเหงื่อออกมาไม่มีเป็นคราบแน่นอน เพราะว่าลูกน้ำเคยใช้แบบที่เขาเป็นอะไรนะหัวเชื้อมาหาดเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เราทาแล้วเรารู้สึกว่าทำไมมันมันเป็นคราบคราบอย่างเงี้ย แล้วเคยสังเกตเพื่อนๆที่ในมหาลัยนะ เราจะรู้เลยว่าคนไหนเนี่ยเขาทาพอกตัวขาวเพราะว่าอะไรรู้ไหม การใช้ ครีมถ้าสมมติคนผิวขาวแล้วเลยยิ่งไปพอกมันจะยิ่งขาวมันดูเนียนใช่ แต่เป็นหรือเปล่าถ้าเราไม่ใช่คนที่ขาวขนาดนั้น แล้วเวลาที่เราดูขาของคนเดินไปเดินมาทำไมขาวเป็นคราบๆหรือแบบบางคนสีเป็นคนมีเออเป็นคนสีผิวคล้ำนิดนึงแล้วไปทาแบบขาวว่ามันก็จะทำให้ผิวอะเป็นสีเทา รู้ไหมว่ามันจะเป็นสีเทาแล้วมันจะไม่โอเค แล้วตอนนี้นะคะลูกน้ำก็ไปลองตัวนี้มาซึ่ง ตัวนี้นะคะน่าจะเป็นสีเบจกลิ่นวานิลาคืออยากจะบอกว่า ถ้ามันได้กลิ่นได้นะจะบอกว่ามัน love มากคือไม่ต้องใช้น้ำหอมเลยแล้วแบบ แล้วคนข้างๆที่รู้สึกแล้วถามว่าเฮ้ยเธอเธอมันหอมป่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยหอมมากมันเหมือนแบบตัวเราเหมือนขนมเลยก็บอกอย่างนี้แล้วก็อ้ากรี๊ด ตัวนี้นะคะก็เป็นเหมือนกับแบบว่า มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ป้องกัน ยู วี บี ได้ถึง สามสิบ เท่ายาวนานตลอดวันนะคะ ถ้าใช้เป็นประจำเนี่ย จะทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนผสมมันมีจากคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซี ฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เคลือบผิวของเราอย่างเดียว ระหว่างวันเนี่ยมันก็ยังทำการบำรุงไปด้วย โอ้เลิศปะ อืม แล้วก็มันเหมือนกับแบบว่า เอาจริงๆ คือลองมาหมดแล้วอะแบบมีเป็นแกลลอนแกลลอนก็มีนะ แล้วเราแบบเราเดี๋ยวเอาให้ดูถ้าไม่เชื่อแป๊บนึง เนี่ย เห็นปะ อีแบบเนี้ย คือ เพื่อนก็ไปซื้อมาให้แล้วแบบต้องมาใส่ขวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกมันมันได้มาตรฐานปะวะทาไปเขาจะมีประหลอดหรือเปล่าหรือจะมีอะไรหรือเปล่าเราก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ไปแล้วกลิ่นมันไม่โอเคแต่ตัวนี้จะเออตัวนี้จะมีหลายสูตรนะคะมีทั้งสีเขียวสีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่มีสีขาวนะจ๊ะแต่ลูกน้ำแนะนำเป็นตัวนี้เพราะว่าอะไรมันเป็นเบสมันเหมือนกับแบบมันใช้ได้ใกล้เคียงกับทุกสภาพผิวมากที่สุดแล้วชอบกลิ่นวานิลาพอทาแล้วอ่ะคนข้างๆเขาบอกเราเหมือนขนมเราน่ากินเข้าใจปะอ่ะเดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่าก็บีบไป แค่นี้ก่อนละกัน เสร็จปุ๊บ ทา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  ต้องทาให้ทั่วๆนะ แล้วมาแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือ ลูกน้ำเป็นคนมีขน ขนเยอะ เกิดปีลิงอะ แล้วมันซึมแบบซึมง่ายมาก ซึมเร็วมาก อ่ะ อันนี้คือแค่ทานิดเดียวก่อน แต่จะให้ดู ขอเลี้ยงขนแป๊บนึง ขอเกิดเลี้ยงขน อ่ะ ยังเห็นไม่ค่อยชัด เพราะสีมันไม่ค่อยชัดด้วยแหละ เดี๋ยวก่อน แต่จริงๆอ่ะ ลูกน้ำทาเพื่อให้มันดู ไม่ใช่ขาวแบบขาววอกขาวแบบขาวพอกทั้งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่มันเป็นการที่เวลาที่เราจะออกจากบ้านอะแล้วเราไม่ได้ทาครีมกันแดด มันก็จะเหมือนกับหน้าเราบำรุงไปหน้าเราขาว แต่ทำไมตัวเราไม่ขาวอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดนะ แต่ในแต่ในแต่แต่ในนั้นมันไม่ค่อยเห็นหรือเปล่ารู้นะไม่แน่ใจสีมันไม่ค่อยต่างแต่คือมันมันไม่มีความเหนียวอะเข้าใจปะแล้วมันซึมแบบเร็วมาก แล้วอย่างคือมันไม่ติดเสื้อผ้ามันไม่มันไม่ต้องมานั่งแบบ ซึมหรือยังซึมหรือยังโอ้ยเหนียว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 มันไม่ใช่แล้วมันหอมแบบมันหอมมากอยากบอก มันเลิศเวอร์จริงๆนะ ทาเข้าไป แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือทาทุกวันแล้วมันจะทำให้เราขาวขึ้นนะคะ เพราะว่ามันผสมด้วยวิตามินซีและคอลลาเจน เพราะอะไรรู้ไหม เออทุกแบรนด์อื่นอะยี่ห้ออื่นนี่เขาผสมวิตามินซีใช่มันเป็นวิตามินซีเหมือนกันแต่จะบอกว่าแต่ละเกรดของวิตามินซีนั้นมันก็มีผลกระทบ มันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าจะให้ผลดีต้องใช้วิตามินซีที่ดีด้วย ไม่ใช่เอาวิตามินซีแบบผสมกระจึ๋งหนึ่ง <laughs> แล้วมาบอกว่าใช่คุณผสมวิตามินซีแต่คุณผสมแค่นั้นนะคุณแล้วคนทาเขาจะได้ผลหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ผลใช่ไหมล่ะอะลูกน้ำเกี่ยขนก่อน เกี่ยขน นี่เห็นยัง เห็นไหมว่ามันแตกต่าง แล้วมันก็ทำให้เราแบบเฮ้ยมันดูโอเค มันซึมง่าย แล้วมันก็หอมด้วยแบบเออแนะนำนะ น้องๆที่แบบไปโรงเรียนอย่างเงี้ย ต้องยืนต้องยืนเขาเข้าแถวเคารพธงชาติปะเออ แล้วรู้ไหมโอเคใช่ว่าตอนเช้ามันเป็นวิตามิน บี ที่แบบมันโอเคมันดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าถ้าเราได้รับมากเกินมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ แตกต่างอะ คือในกล้องมันไม่ค่อยเห็นเพราะว่าไฟมันมันมันไฟมันแบบมันส้มด้วยล่ะอ่ะอย่างเงี้ยเห็นยัง เห็นไหม เพราะนั้นเป็นคนมีขนแล้วปกติทาอะไรมันจะติดตรงขนเต็มไปหมดเลย แต่นี้คือไม่ไม่มีอ่ะ เพราะเราชอบเราเราเลิศอ่ะ แล้วก็จะมีดาราหลายๆคนนะคะที่ใช้อยู่ อืม สามารถเข้าไปดูได้ ก็ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็สามารถสั่งกับลูกน้ำได้นะจ๊ะ ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะ นี่เราชอบบวิมันเป็นวานิลานึกออกปะ แล้วยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเลยนะคะ ที่แบบใช้ทาตัวแล้วโอเค เพราะปกติเป็นคนที่ จะทากันแดดเฉพาะเวลาที่ไปทะเล จะใช้แบบ banana boat อะไรอย่างเงี้ยที่ซื้อที่วัสันแต่อันนั้นจะเป็นอะไรที่มันเหนียวแบบเหนียวต่อเหนียวต้องทำใจอะ่ะ แล้วในชีวิตประจำวันของเราโลกของเรายิ่งร้อนขึ้น แดดยิ่งแรงขึ้น ต้องเจอจากฝุ่นมลภาวะ ไฟจากหลอดไฟที่บ้านนี้ก็ทำให้ ให้ให้ผิวเราเสียได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่ลูกน้ำบอกไม่ว่าจะไปไหนก็แล้วแต่ให้ทาครีมกันแดดที่หน้าด้วยนะคะ ให้ทาครีมกันแดดที่หน้าด้วยนะคะ แต่ลูกน้ำลืมบอกไปว่า ไม่ใช่ลืมบอกหรอก แต่คืออยากจะบอกว่าให้ทาตัวด้วย แต่ถ้าสมมติว่ามีคนมาถามว่าเราใช้อะไรทาตัวล่ะ ลูกน้ำก็ยังไม่มีอะไรที่จะมาบอกใช่ไหมก็เลยแบบแล้วตอนนี้คือมีผลิตภัณฑ์ดีๆแล้ว แล้วลองใช้กับตัวเองแล้วว่ามันเห็นได้ดีจริงก็เลยแบบเออเอามาแนะนำแล้วก็มาบอกต่อกันนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากได้ก็รีบติดต่อลูกน้ำมานะคะ ที่ Line Sugar C ค่ะ S U G A R Z E E D หรือว่ากิฟจุธามาศค่ะ K I B B J U J U T A R M A S นะคะ ก็เดี๋ยวจะใครถามเดี๋ยวก็จะมาตอบให้ละกันเนาะ เลิศเวอร์ <laughs> จริงๆ แล้วก็อันเมื่อกี้นะคะขนตาปลอมที่ลูกน้ำใช้เบอร์อะไร เจ หนึ่งสามศูนย์ นะคะ เป็นตัวนี้ นี่ เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะออกมาได้เป็นแบบนี้ อ่า ดูแบบสวยๆ เบาๆ ก็ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วกาวติดขนตาปลอม เดี๋ยวจะไปหาซื้อมาให้นะจ๊ะว่าของอะไร แล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะ โอเคปะ บ๊ายบาย